สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้อากาศดีจ้า Nadaก็ปั่นจักรยานมานะคะ ตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนนะคะ เป็นโรงเรียนเอ่อ เหมือนโรงเรียนเอกชนนะคะ โรงเรียนที่ว่า เอ่อพวกหมออะไรมาเรียนอะไรตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ทีนี้เป็นอัมสเตอร์ดัมนะคะ อันนี้ก็เป็นคลองน้ำจ้า นี่นะจ๊ะเป็นคลองนะคะ เป็นคลองยาวไปนู่นนะคะ คลองยาวมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือชาวบ้านจ้า นี่นะจ๊ะ บ้านริมคลองนะคะ ก็จะมีเรือจอด เอ่อไว้ตามริมคลองเยอะมากจ้ะ นู้นนะคะยาวไปนู้นเลยนะคะ เรือจ้ะ นี่นะคะ ตอนนี้ Nadaก็อยู่ที่ ในเมืองอัมสเตอร์ดัมนะคะ ในเมืองอัมสเตอร์ดัมจ้า นี่นะคะ ดอกไม้ก็ สวยๆนะคะ ดอกไม้ค่ะ เขาจะมาจัดเป็นพุ่มๆไว้นะคะ บนบนสะพานนะคะ นี่นะคะ เรือเรือเยอะมากจ้ะ มีทุกบ้านนะคะ เรือจ้ะ นี่นะคะ ดอกไม้ก็หลากหลายสีสันนะคะ เขาจะมาปลูกไว้บนสะพานนะคะ ผู้คนที่มาท่องเที่ยวก็จะจอด เอ่อรูป แวะถ่ายรูปกันอะไรกันแบบนี้นะจ๊ะ นี่นะคะ ผู้คนก็เดินบ้างใช้จักรยานบ้างนะคะ ใช้เรือบ้างจ้านู่นนะจ๊ะขับเรือเล่นกันนะคะ เพราะว่าเอ่ออากาศดีจ้ะ มีแสงแดดนะคะ ผู้คนก็จะออกมาขับเรือเล่นอะไรกันแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ดอกไม้สวยสวยจ้ะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ วันนี้จ้ะ นู่นนะคะ เรือชาวบ้านนะคะ ไม่ใช่เรือหาปลานะคะ อันนี้เป็นเรือเอ่อผู้คนเอาไว้ขับเล่นนะคะ ช่วงหน้าร้อนเขาก็ จะออกมาขับเรือนะคะ เพราะว่าประเทศเนเธอร์แลนด์จะเป็นประเทศที่ มีคลองน้ำเยอะมากจ้า เพราะว่าเป็นประเทศที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลนะคะ ก็เลย มีเรือเยอะนะคะพี่น้อง นี่นะคะ ดอกไม้ก็มีแต่สีสวยๆจ้ะ Nada ก็ นี่นะคะพี่น้อง ขับรถ Nada ก็ปั่นจักรยานนะคะ ไม่ใช่ขับรถจ้ะปั่นจักรยานนะคะ ปั่นจักรยานเออ ริมคลองมาจ้า มาจากบ้านนะคะ ก็ปั่นตามริมคลองมาเลยจ้ะพี่น้อง ตรงนู้นก็จะเป็นสระนะคะ เป็นสระไว้ให้ให้เด็กเล่นน้ำนะจ๊ะ เป็นที่สาธารณะนะคะของอำเภอจ้ะ เด็กๆมาเล่นฟรีนะคะ ตรงข้างหน้านะคะ นั่นนะคะ เด็กๆกำลังกำลังเล่นน้ำกันอยู่นะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆท่านนะคะ นี่นะคะ Nada ก็จอดจักรยานนะคะ แล้วก็มาเดินอยู่บนสะพานนี้นะคะ พี่น้อง นี่นะคะ สะพานนี้กว้างมากเลยนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ ในเมืองอัมสเตอร์ดัมนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็มีแสงแดดจ้าเลยค่ะ พี่น้อง แสงแดดดีมากจ้า นี่นะจ้า ก็ถ่ายรูปกับดอกไม้บ้างนะคะ พี่น้อง ดอกไม้สวยๆจ้า อากาศมันดีนะคะ อากาศดีมากๆเลยจ้ะ เด็กๆก็ มาเล่นน้ำกันนะคะ เด็กเล็กๆอะไรแบบนี้นะจ๊ะ นี่นะคะ บ้านเมืองเขาก็เป็นแบบนี้นะคะ พี่น้อง ปั่นจักรยานบ้าง เออขับเรือเล่นบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะจ๊ะ ตามอัธยาศัยนะคะของเอ่อฝรั่งจ้า นี่นะจ๊ะ นี่นะคะ ชีวิตฝรั่งนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ มีต้นไม้ใหญ่มากเลยจ้ะพี่น้อง นู้นนะคะ ยาวไปสุดลูกหูลูกตาลูกตานะคะ พี่น้อง เพราะว่า เออ มันมีแบบว่าเป็นคลองน้ำล้อมรอบเมืองไว้เลยนะคะ มีทุกหมู่บ้านนะคะ เอ่อ คลองน้ำนะคะ นี่นะคะ เขาก็มาจัดดอกไม้เป็นช่อๆช่อๆไว้นะคะ บนสะพานค่ะ นี่นะคะ พี่น้อง นู้นก็จะเป็นหมู่บ้านคนนะคะ หมู่บ้าน เอ่อ ริมคลองจ้า นี่นะคะ ดอกไม้ก็สวยสวยเนาะค่ะ บางคนก็วิ่งนะคะ ตรงนู้นก็เป็นรถ เอ่อ ไฟฟ้านะคะ ข้างหน้านู้นนะคะ ไม่ค่อยเห็นรถยนต์นะคะพี่น้องรถยนต์ไม่ค่อยจะมีเลยค่ะเพราะว่าประเทศเนเธอร์แลนด์เขาเขาจะไม่ค่อยใช้รถยนต์กันจ้ะเขาจะใช้รถจักรยานนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปปั้นนะคะรูปรูปปั้นสัญลักษณ์นะคะ เอ่อเป็นเอ่อผู้ชายกับเด็กเด็กผู้ชายนะคะ ฝั่งนี้นะคะ นี่นะคะตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนนะคะ เป็นโรงเรียนพวกเรียนหมอเรียนเอ่อ อะไรแบบนี้นะจ๊ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นรูปผู้หญิงกับเด็กผู้หญิงนะคะนี่นะจ๊ะสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์ของเอ่อน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียนนะคะพี่น้องนี่นะคะ เป็นเป็นผู้หญิงกับเด็กผู้หญิงนะคะฝั่งนี้ก็เป็นผู้ชายกับเอ่อ เด็กผู้ชายค่ะพี่น้อง นี่นะคะตรงนี้ก็เป็นสะพานกว้างมากเลยนะคะ นี่นะคะดอกไม้เขาจะวางไว้เป็นจุดๆนะคะบนบนสะพานจ้ะ ตรงนู้นก็เป็นสระน้ำนะคะเด็กกำลังเล่นน้ำกันอยู่ค่ะพี่น้องนู่นข้างหน้านาดานะคะ เด็กๆกำลังเล่นน้ำกันอยู่จ้า นานๆเราจะเห็นรถยนต์วิ่งสักคันนะคะพี่น้องเพราะว่าที่นี้เขาจะปั่นจักรยานกันจ้า นี่นะคะพี่น้อง นาดาก็ยังอยู่บนสะพานอยู่นะคะก็มีลมแรงอยู่บ้างค่ะ ลมพัดมาอยู่บ้างนะคะ นี่นะคะพี่น้อง นู่นค่ะเด็กกำลังว่ายน้ำกันอยู่จ้ะ อันนี้ก็เป็นรูปเด็กผู้หญิงนะคะตรงนี้นะจ๊ะ นี่นะคะพี่น้อง ไม่ค่อยมีคนนะคะไม่ค่อยมีคนเลยค่ะ นี่นะคะ อากาศดีนะคะอากาศดีมากเลยจ้ะ นี่จักรยานนาดานะคะนาดาก็ปั่นจักรยานมากับแฟนจ้า อันนี้ก็เป็นฝั่งนี้ก็เป็นเด็กผู้ชายนะคะพี่น้องนี่นะคะ สัญลักษณ์ของโรงเรียนนะคะพี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรือเป็น หมู่บ้านนะคะเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านริมคลองจ้า เรือเยอะมากเลยค่ะพี่น้องประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เรือเรืออ่าแล้วก็จักรยานนะคะเยอะมากจ้ะที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะเพราะว่าคนเขานิยมปั่นจักรยานกันนะคะพี่น้อง นี่นะคะอันนี้ของ Nada นะคะจักรยาน Nada จ้ะ เป็นจักรยานไฟฟ้าเด้อจ้ะ ดอกไม้สวยมากจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะสะออนดอกไม้นะคะนู่นนะคะ มีหลากหลายสีเลยจ้า คนชอบดอกไม้เนาะก็จะถ่ายกับดอกไม้นะคะพี่น้อง วิวทิวทัศน์สวยงามมากจ้ะ อากาศมันเย็นสบายนะก็ ถ่ายวิดีโออะไรก็ออกมาสวยนะคะพี่น้องอากาศมันดีจ้ะ นี่นะจ๊ะ ลมก็แรงอยู่บ้างนะคะลมนะคะ Nada ก็ไปถ่ายรูปกับดอกไม้กอนู้นทีกอนี้ทีค่ะพี่น้อง นี่นะคะ เดี๋ยว Nada ก็จะปั่นไปอีกอีกอีกทางนึงนะคะพี่น้อง ก็จะปั่นไปเรื่อยๆนะคะพาเที่ยวไปเรื่อยๆจ้ะเห็นตรงไหนสวยแล้วก็จะแวะถ่ายวิดีโอถ่ายรูปนะคะพี่น้อง อากาศดีแล้วก็ออกมาปั่นจักรยานสบายๆค่ะ อากาศก็ไม่หนาวมากอะไรแบบนี้นะคะ อากาศกำลังดีจ้ะพี่น้องเอ้ยวันนี้ ลมก็แรงบ้างนะคะ นี่นะจ๊ะ Nada ก็มายืนดูเด็กเล่นน้ำกันนะคะมีความสุขมากจ้ะเด็กๆนะคะได้เห็นแสงแดดอะไรแบบนี้นะจ๊ะ เพราะว่าบ้านเขาไม่มีแสงแดดนะคะพี่น้อง นานๆจะมีแสงแดดออกอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ก็เหมือนบ้านเรานะคะพี่น้องถ้าว่าอากาศเย็นแล้วก็สบายเนาะ พอ เขาก็คิดถึงแสงแดดนะคะพี่น้อง เพราะว่าบ้านเขาไม่ค่อยมีแสงแดดบ้านเรา บ้านเรานี่วิ่งหนีแดดค่ะพี่น้องเอ้ย นี่นะคะ อากาศดีดีเด้อจ้ะ Nada ก็จะเข้าไปในเมืองอีกนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปในเมืองอัมสเตอร์ดัมจ้า นี่นะคะพี่น้อง นี่ Nada ก็ปั่นจักรยานมาอีกที่หนึ่งนะคะ นู่นนะคะคนก็ขับเรือเล่นกันค่ะ นี่นะคะพี่น้อง นี่นะคะ บ้านเมืองเขานะคะ เรียบร้อยสะอาดจ้ะ หันมองไปทางไหนก็สะอาดสะอาดบ้านเขาพี่น้องเอ้ย เนี่ยค่ะ สวยงามนะคะ แต่ละบ้านก็มีเรือจอดหน้าบ้านนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ น้ำไม่ได้ท่วมบ้านเขานะคะ พี่น้องเขาจัดสรรน้ำได้ดีมากจ้ะ ถึงฝนจะตกแรงขนาดไหน เขาก็เอ่อน้ำไม่ท่วมบ้านเขานะคะ พี่น้อง เพราะว่า เราจะรู้เลยตอนที่ Nada มาอยู่นะคะ มันเหมือนบ้านเขาอ่ะ มันมันเป็นประเทศที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลค่ะ พี่น้อง ไปตรงไหนมันก็เลยมีแต่คลองน้ำไปฝั่งไปหมู่บ้านนู้นก็คลองน้ำหมู่บ้านนี้ก็คลองน้ำอะไรแบบนี้นะจ๊ะ นี่นะคะ ไอ้นั้นที่เขาสร้างบ้านอยู่ก็ไม่สูงกว่าระดับน้ำนะคะ พี่น้องมันจะสูงกว่านิดเดียวจ้ะ นั่นนะคะ ฝนจะตกแรงยังไงน้ำก็ไม่ท่วมบ้านนะคะ เก่งมากค่ะ ฝรั่งประเทศเนเธอร์แลนด์นี่เขาเก่งเรื่องจัดสรรน้ำได้ดีมากค่ะ อันนี้ก็เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ ฝั่งฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเรือชาวบ้านนะคะ เขามาจอดไว้อะไรไว้แบบนี้นะคะ ว่างๆเขาก็ขับเรือเล่นกันนะคะ ฝรั่งนะคะ นี่นะคะ บ้านเขาก็สวยงามนะคะ ดีไซน์บ้านจ้ะ บรรยากาศดีมากนะคะ ร่มรื่นมากเลยค่ะ นั่นนะคะ บ้านเขาก็มีหน้าต่างนะคะ ดีไซน์บ้านเขานะคะ ถ้าเราสร้างบ้านสร้างแบบนี้บ้างหน้า น่าจะสวยนะคะ พี่น้องที่ประเทศไทยบ้านเราเนาะ ถ้าออกแบบแบบนี้นะคะ คงจะน่ารักดีนะคะ Nada ว่า เนี่ยสวยมากค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเรือนะคะ เรือค่ะ นี่บ้านหลังนี้ก็สวยค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ดีไซน์บ้านได้สวยมากเลยจ้า เขาจะปลูกดอกไม้ไว้ ทุกบ้านนะคะ พี่น้องประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ บ้านเขาจะมีดอกไม้อยู่หน้าบ้านทุกบ้านเลยจ้ะที่ Nada ปั่นจักรยานนะคะ พี่น้อง อันนี้เหมือนเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ ฝั่งนี้นะคะ นี่นะคะ มันเป็นแม่น้ำอากาศมันก็สดชื่นนะคะ พี่น้องร่มรื่นดีด้วยค่ะ ช่วงหน้าหนาวน้ำในคลองเป็นน้ำแข็งเลยค่ะ พี่น้องน้ำในคลองเนี่ยค่ะ จะเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ คนสามารถเอ่อเดินได้เลยค่ะ น้ำในคลองนะคะ มันจะเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็นมากค่ะ พี่น้อง ช่วงหน้าหนาวนะคะ เช่นช่วงเดือนมกรากุมภานะคะ พี่น้อง น้ำในคลองอ่ะเป็นน้ำแข็งเลยค่ะ ความที่มันเย็นมากนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ Nada ก็ปั่นจักรยานมาจอด ไว้ริมคลองนะคะ พี่น้อง แล้วก็ เดินมาถ่ายวิดีโออะไรแบบนี้นะจ๊ะ ถ้าเราจอดไว้ไกลๆไม่ได้นะคะ พี่น้อง แป๊บเดียวไปละค่ะ จักรยานเรานะคะ นู่นนู่นอ่า อ่าเป็ดอะไรนะ นกเป็ดน้ำจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจจ้า